สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมง รายการที่มีเนื้อหาสาระจะทำให้ผู้ชมทุกท่านนั้น ประสบความสำเร็จในชีวิต ใครก็ตามครับที่วันนี้กำลังอยู่ในแวดวงของธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจแฟรนไชส์หรือแม้แต่ธุรกิจ SME เมื่อท่านรับฟังรายการนี้แล้ว ท่านอาจจะได้ข้อคิดได้วิธีปฏิบัติ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน หรือกับธุรกิจของท่านได้ เราเชื่อเหลือเกินครับ ใครก็ตามที่มีความมุ่งมั่น รับรองได้ว่าชีวิตของท่านจะต้องประสบความสำเร็จไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่างแน่นอนครับ และวันนี้ครับกับหัวข้อที่เราอยากจะขออนุญาต เสนอหรือพูดคุยกับท่านผู้ชมนั้น เราลองมาดูกันสิครับว่าคนรวยๆนั้นเขาทำงานกันอย่างไร เขาหาเงินกันอย่างไร หรือแนวคิดเขาน่าจะเป็นแบบไหนกับหัวข้อวิธีหาเงินของคนรวย และผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นั้น ท่านเป็นผู้ที่ได้มีโอกาสสัมผัสกับคนรวยๆ กับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ท่านได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวความคิด และวันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของเราในรายการครับ ท่านผู้ชมจะได้ฟังบทวิเคราะห์ และแนวคิดดีๆ จากเขาผู้นี้ครับ บรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ทางรายการขอต้อนรับคุณกายไพลินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
แหมคุณกายครับต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้ ประเทศไทยมีคนจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ถือว่าสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่ในระดับของคนที่พอจะมีฐานะ พอจะมีกิน แล้วก็มีผู้ประกอบการหลายๆ คนที่ปัจจุบันนี้พลิกธุรกิจตัวเองให้มียอดขายถล่มทลาย และคุณกายก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมได้เกริ่นกับท่านผู้ชมไปแล้วว่า ด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปี ทั้งในแวดวงของทางด้านสื่อสารมวลชน แล้วก็ทางด้านธุรกิจเครือข่ายที่ได้มีโอกาสสัมผัสกับผู้ประกอบการมามากมายทำให้ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับแนวคิด กับวิธีปฏิบัติของคนที่ผมขออนุญาตใช้คำว่า คนรวยคนมีเงินจริง ๆ ตรงนี้กับคำพูดบางคำที่คนเขาเคยพูดกันว่าเงิน1 ล้านบาทแรกในชีวิตนั้น หาได้ยากมากจริง ๆ แต่ใครก็ตามครับ ท่านผู้ชม ใครก็ตามที่หาเงิน1 ล้านบาทแรกได้แล้ว จะรู้วิธีทำงาน จะรู้วิธีหาเงินอีกล้านต่อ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 และต่อต่อไปได้อย่างไม่มีขีดจำกัดคำพูดตรงนี้คุณกายคิดว่ามันเป็นคำพูดที่เป็นจริงหรือเปล่าครับ
ครับ มันก็มีส่วนถูกบ้างอาจจะสักครึ่งหนึ่งนะฮะ พวกการที่จะได้เงินมาแต่ต้องได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะเพราะได้เงินมามันมีสองอย่าง โกงเข้ามาอย่างนี้ถ้าได้1 ล้านบาทนี้มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดได้ด้วยมาน้ำพักน้ำแรงด้วยการต่อสู้ด้วยการทำงานมาเนี่ย มันจะเป็นพลังผลักดันมหาศาลสุดๆอย่าลืมนะว่าคนนะไม่เคยจับเงินล้านเลยอย่างนี้โอ้โหพอทำงานมาเต็มที่ได้เงินล้านมาปุ๊บ พลังจะเกิดขึ้นมหาศาลเมื่อมีพลังนะ จะทำให้เราสามารถต่อยอดก้าวไปอีกก็คือต้องการพิชิตมากกว่าเดิมอ่ะ เอาง่ายๆอย่างนักขายเนี่ย ครั้งแรกเลย เราไปขายสินค้าได้กำไรมา500 บาทโอ้โหดีใจตายเลยครั้งแรกเลยนะวันแรกเลยเนี่ย หลังจากนั้นมาปุ๊บ ไปขายต่อไปอีกสัก3 เดือน ได้ค่าคอมมิชชั่นมา 25,000 พลังเกิดขึ้นมหาศาลเลยนะตอนนี้เมื่อมีรายได้แล้วมันจะเกิดมีพลังทุกครั้งเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีรายได้ใจก็จะห่อเหี่ยวไปด้วย ฉะนั้นคนที่จะสะสมรายได้ให้เป็นล้านบาทเนี่ยนะ แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ย ต้องอดทนจริง ทำจริง มีความมุ่งมั่นจริง หลังจากนั้นนะคนลักษณะแบบนี้นะถ้าเกิดเขาไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะพยายามหาอาวุธหาทุกสิ่งทุกอย่างมาเสริมเติมเต็มความสามารถความรอบรู้ตัวเองแล้วก็พัฒนาในการทำงานอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง จากล้านหนึ่งก็จะกลายเป็นล้านห้า 2 ล้าน 3 ล้าน บางครั้งไม่ได้หาด้วยตัวเราคนเดียวนะมีเพื่อนก็คือทีมงานเพื่อนร่วมงาน เข้ามาผสมประสานเข้ามาทำให้เราเติบโตเพราะคนเรามีเงินเนี่ยนะความมั่นใจจะเกิดขึ้น ผมว่าน่าจะเป็น100%เลยทีเดียวถ้ามีเงินนะแต่ถ้าไม่มีเงินนะ ไปนั่งกินอาหารถือว่าร้านหรูๆหน่อยนะ ไอ้นู่นก็ไม่ค่อยกล้าสั่งไอ้นี่ก็ไม่ค่อยกล้าสั่งนั่งแบบเก๊กๆเก่งๆอยู่ไงไม่ คือไม่มั่นใจตัวเองอะแต่ถ้าเกิดโอ้โหพกเงิน 50,000 บาทในกระเป๋าเนี่ยอยากกินอะไรสั่งอยากกินอะไรสั่ง เท่าไหร่ก็พร้อมจ่ายอ่ะเห็นไหมมันจะต่างกันเยอะเลยนะครับ
แล้วกับคำพูดที่คุณกายได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าไอ้คำว่าได้เงินเป็นล้านนั้น มันจะต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรง ต้องได้มาจากการทำงานของตัวเราเอง ได้มาจากความคิดริเริ่มของตัวเราเอง แต่การทำงานในตรงนี้แหละครับ ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับว่าการทำงาน 80 แต่ได้ผลตอบแทน 20 หรือทำงาน 20 และได้ผลตอบแทน 80 ตรงนี้แหละครับที่เป็นหัวใจ เราจะทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากๆ แต่ค่าตอบแทนได้น้อย หรืออยากทำงานอะไรดีล่ะครับ ที่มันจะคุ้มค่าเหนื่อย ตรงนี้ต้องขออนุญาตเรียนสอบถามคุณกาย ในฐานะที่อาจจะมีความรู้หรือมีข้อคิดเห็นดีๆ กับท่านผู้ชมว่ามันพอจะมีไหมครับ งานอะไรที่คุณกายบอกว่าทำด้วยน้ำพักน้ำแรงความขยันของเราเอง แต่ทำแล้วมันได้คุ้มกับค่าเหนื่อย
ครับ เพราะว่ามันก็มีอาชีพอยู่อาชีพเดียวเท่านั้นแหละ ก็คืออาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนี่หมายถึงว่าคนที่ทุนน้อยๆหน่อยนะแต่ถ้าเกิดทุนเยอะๆไม่จำเป็นต้องมาทำอาชีพนี้ไปลงทุนเรื่องอย่างอื่นก็ยังจะดีสักกว่าใช่ไหมเพราะทุนเยอะนี่ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่คนทุนไม่มากเนี่ยนะมีไม่ถึงแสนบาทหรือมีไม่กี่พันไม่กี่หมื่นบาท มันเป็นอาชีพเดียวจริงๆนะ ที่จะยิ่งทำมาก ก็ยิ่งได้มาก ไม่ได้คนเดียวนะได้ทุกคนที่เข้ามาร่วมขบวนการ ไม่ใช่ขบวนการโจรนะขบวนการแห่งความสำเร็จแห่งความร่ำรวยก็คืออาชีพเครือข่ายขายตรงเพราะอาชีพแบบนี้นะสามารถเสริมเติมเต็มให้เรา เขาเรียกมีอยู่มีกิน แต่ว่าทุกคนจะต้องร่วมแรงร่วมใจในการทำงานอย่างต่อเนื่องเพราะว่าการทำงานในอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย มันเป็นงานที่คล้ายๆว่าเราเป็นเจ้าของ กิจการขนาดย่อมๆเป็นร้านค้าย่อยๆร้านค้าย่อมๆที่ไม่ต้องไปเปิดหน้าร้านก็ได้ เพราะบริษัทแม่เขาเปิดให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเอาสินค้าไปนำเสนอไม่ต้องหิ้วไปขายนะฮะ เอาปากไปนำเสนอไปพูดบอกว่าบริษัทนี้เป็นอย่างนี้สินค้าดีอย่างงู้นอย่างนี้ทำแล้วมีโอกาสสร้างความสำเร็จร่วมกันพวกเราทั้งหมู่บ้านเอามาทำขายตรงกับบริษัทนี้นะทุกคนถ้าเกิดมาทำแล้วจะเกิดประโยชน์ยังไงนะอธิบายแบบนี้เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อไป ถ้าทุกคนเห็นพร้อมต้องกันแล้วก็ไปร่วมกับบริษัทเดียวกันไปซื้อสินค้าใช้ไปแนะนำให้คนอื่นใช้ เห็นไหมทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่างคนต่างไปช่วยกันเนี่ย สะสมคะแนนครบปุ๊บ แบ่งปันผลตอบแทนตามแผนการจ่ายผลตอบแทนนี่แหละมันต่างจากอาชีพอื่นๆอาชีพอื่นๆเราไปลงทุนทำอยู่คนเดียวอะ รวยอยู่คนเดียวหรือก็เจ๊งอยู่คนเดียวแต่เครือข่ายขายตรงนะไม่มีคำว่าเจ๊งเด็ดขาด ยกเว้นอยู่คนคนเดียวก็คือคนขี้เกียจ ถึงทำอาชีพอะไรก็เจ๊งเนี่ยนะครับ
และเขาบอกกันครับว่าอาชีพนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้เงินลงทุนจำนวนมากๆแต่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวเองและอาชีพนี้แหละครับการใช้เงินลงทุนจำนวนไม่มากแต่สามารถให้ผลตอบแทนได้อย่างคุ้มค่าคุ้มค่ากับความขยันการลงทุนด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็การต่อยอดการบริหารงานที่จะเกิดขึ้นกับในองค์กรของท่านในอนาคตได้อย่างแน่นอนแต่คำว่าการได้รายได้จำนวนมากๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นต้องเรียนถามคุณกายตรงนี้ครับถ้าในเชิงของธุรกิจโดยทั่วไปแล้วเขาบอกว่าการจะได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นก็จะต้องมีการลงทุนที่มากขึ้นไปด้วยแต่ในความหมายของธุรกิจเครือข่ายขายตรงนั้นหากในอนาคตเราจะต้องมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นมันเป็นการลงทุนทางด้านไหนครับ
ครับ ถ้าเกิดเราต้องการขยายนะต้องการเป็นหลักแหล่งเป็นผู้ประกอบการย่อยๆที่จับต้องได้ชัดเจนนะ อาจจะในรูปแบบของการเปิดศูนย์นะ พวกการเปิดศูนย์บางบริษัทเนี่ยเขาไม่มีนโยบายไปเปิดเองไม่ลงทุนเองเขาก็จะให้พวกผู้นำนี่แหละ มีคุณสมบัติครบหมายความว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆสมาชิกมีจำนวนหนึ่งแหละอาจจะ 3,000 5,000 ก็แล้วแต่บริษัทกำหนดมานะคุณไปเปิดเลยไปเปิดศูนย์หรือเป็นสาขาเลยเห็นไหมมันก็จะมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นจากแผนการจ่ายผลตอบแทนอยู่ที่บริษัทนั้นๆเขาเป็นคน บางที่ก็ 3% 5% ก็แล้วแต่นะนี่นอกเหนือจากที่มีรายได้อยู่แล้วมันก็สะดวกสบายเป็นที่รองรับให้กับสมาชิกที่อยู่ในแอเรียหรือละแวกนั้นจังหวัดนั้นๆไปซื้อสินค้าไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพอ่ะ เห็นไหมสะดวกสบายเยอะเพราะคือคล้ายๆว่าเราไปเปิดสาขาหรือเป็นเปิดศูนย์มีสต็อกสินค้าตามสมควรเพราะเรามีตังค์เยอะเนี่ยใช่ไหมนี่แหละคือสิ่งที่ดีนะสมาชิกก็สามารถมาซื้อสินค้าไปเบิกจ่ายได้ไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพใช้เป็นที่ฝึกอบรมก็ได้สะดวกสบายเดี๋ยวนี้ซื้อจานดาวเทียมไปนั่งดูทีวีที่บริษัทตัวเองเนี่ยมีรายการอยู่ก็ยังได้เลยฮะเนี่ยคือสิ่งง่ายๆในการทำเครือข่ายยุคใหม่นะครับ
และท่านผู้ชมครับกับเครือข่ายยุคใหม่กับการเริ่มต้นที่จะลองใช้คำว่าฉันจะเป็นคนรวยได้หรือไม่ช่วงต้นของรายการนี้เรามีคำตอบไปบ้างพอสมควรแล้ว แต่สำหรับช่วงหน้าท่านจะได้มาค้นพบกันครับว่า คนรวยจริงๆนั้นเขาทำงานด้วยเงินอย่างไร และมีที่มาที่ไปของรายได้ และวิธีคิดอย่างไรจึงทำให้เขากลายเป็นคนรวยได้ แต่สำหรับช่วงนี้เราต้องพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coy โทร 02 975 5858
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็ง